สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับ เอ็ม ซี Commander Steve Online นะครับ เอ้ย Steve On ใหญ่เออ สำหรับวันนี้เรามารีวิวรีวิว mod เออมหาสมุทรนะมหาสมุทรนะสมุทรอยู่ไหน สมุทรอยู่ อยู่นี่มหาสมุทร คนละสมุทรละ เออ โอเค อ่ะ ซึ่ง mod นี้นะครับก็มันจะมี biome มาใหม่ด้วยนะครับ ความจริงเห็นตั้งนานแล้วแต่ขี้เกียจรีวิว เออ อ่ะ โอเค มาให้ดูส่วนบล็อกใหม่อะไรนี้ก่อนนะครับ อ่ะ biome ไปหากันเองเถอะขี้เกียจ คอมเราไม่ใช่แรง นะ ไม่มีอะไรเนี่ย เออ หอย อืม โอเค อ่ะ ออกไปก่อน อันนี้คือบล็อก เออ บล็อกไหนวะ บล็อก บล็อกสาหร่ายนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าบล็อกอะไรวะ ปะการังนะครับ โอ้ เมา ซึ่งถามว่าใช้อะไรขูดนะครับ ก็ อันนั้นแหละ pickaxe แต่ถ้าเรา เนี่ย มันก็จะหายไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ อะไรวะ oyster block นะครับ อุ้ยโอ้โห ออกมาแม่งได้ของหายากเลย เออ โอเค ซึ่งเวลาเราทุบมันนะ เราจะได้ drop ของ เราจะได้ของมาทั้งสองชนิดนะครับ ก็คือ ไข่มุกสีขาวกับไข่มุกสีดำนะครับ ถามว่าไปใช้อะไรได้มั่ง อันนี้ก็ อ่ะ นี่สาหร่าย seaweed water pearl ก็คือไอไอตัวเนี้ย เวลากินไปปุ๊บก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์ พิเศษอยู่นะครับ อ่ะ เฮ้ย เหนื่อย อันนี้ก็เหมือนกัน แต่เอฟเฟกต์ธรรมดา เอาแล้วจะลบไปทำไมเนี่ย อืม อันนี้ก็quick quicksand นะครับ น่าจะอยู่ใต้ทะเลนะ หรือ เปล่า อ้าว แหละ quicksand ก็ ไม่สามารถไปทำอะไรได้ อืม ส่วนนี้ก็ seaweed นะ เป็นพวกสาหร่ายนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันวางบนพื้นได้ เนี่ย bug bug มั้ง มั้งนะ ไม่รู้ว่าลองไปเล่นกันเองเถอะ เนี่ย เวลาเดินเข้าไปมันก็จะมีเหมือนเอฟเฟกต์น้ำแบบเขาแก้ bug อะไรเงี้ย แต่ก็คือมาอยู่บนบกมันก็ bug อยู่ดีอ่ะ อืม เออ พอเข้าใจอ่ะ ส่วนนี้หอยเดี๋ยวก็เอาไว้ทีหลัง เอ่ม อ่ะ เรามาดูม็อบใหม่กันก่อนนะ ดึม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  โอเค อันนี้ตัวแคนอ้าว cannibal นะครับ ก็คือมันคล้ายๆแบบ ชนกลุ่ม อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ ไม่มีไอเทมใหม่ด้วย นี่ Leather Shell ก็คือ เออมันเป็นแบบ เนี่ย ไปเอากระดองเต่ามาใส่ เฮ้ย โอ้ ตกใจนึกว่าบั๊กโถ อ่ะ ซึ่งถามว่าเราฆ่ามันแล้วได้อะไรครับ อยู่ไหนวะ อ่ะ อยู่นี่ มันก็จะตีเราด้วยนะครับ เออ เออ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  อ่ะอันนี้คือปูนะปูมันก็เออ ชิงชิงฉับฉับ ปล่อยมันเดินไปดีกว่าเอา เออเออเสียงนี้มันแบบโอ้โหคุ้นหูมากตอนถ้าใครได้เล่น หนึ่งจุดเจ็ด ก่อนนะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม เบต้า หรือเวอร์ชันเก่าๆนู่นอ่ะ ผมเพิ่งมาเล่น หนึ่งจุดแปด เองเอ้ย หนึ่งจุดแปดอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ปูก็ค่อนข้างที่จะตายยากนิดนึงอ่าพอมัน drop ปุ๊บมันก็จะ drop ไอ เออเนื้อปูอันนี้ดิบนับอ่ะ แหม เสียงเดินเหมือนไก่เลย ก็คือเขาเอาแบบเรียบง่าย ถามว่าไปทำอะไรได้เอาเอามาทำเป็น cooked crab นับก็คือเป็น ปูย่างนั่นเองนับเนื้อปูย่าง งำ โอเค fishy นี่แหละปลาเออที่ว่าเอาไปโพสในกลุ่มว่าเลี้ยงปลาเออนั่นแหละหมอนี่แหละ ถ้าอยู่บนบกนะมันก็จะตายเหมือนปลาหมึกนะอ้าว นี่ตัวอะไรวะตัวเออ ปลาวาฬนะครับอ่ะส่วนนี้ shark อยู่บนบกไม่เป็นไรนะแต่พอเข้าไปในน้ำทีมันจะไล่กัดเรานะไอ้พวกนี้ ไหนปอกปอกวะ เอาละมันก็จะเริ่มตายนะครับส่วนนี้ก็เต่านะครับเต่ามันก็ ไม่สามารถอยู่บนบกได้มันก็แปลกๆเนาะ ส่วนนี้มันก็ไม่ตีอะไรเรานะครับอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรปลากระเบน ไม่ drop อะไรนะครับ ส่วนเต่าก็เหรอ drop เนื้อเต่านะครับส่วนนี้ก็ปลานะครับ เป็นปลาตัวใหญ่ด้วย ก็ไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเอิ่ม เอาไปทำอะไรได้วะ แบบน่าจะ drop เนื้ออันใหญ่ๆหน่อยก็ยังดีอ่ะส่วนนี้ก็ item มานับ crab leg เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไอ้นี้ไม่รู้แฮะ fish bone โอ้ถ้าจะ drop ยากครับอ่ะ coral ก็อันนี้ ฟองน้ำไม่รู้ไปหาจากไหน นี่ก็อาหารใหม่นะอ่ะ อันนี้เขาบอกก่อนกินปุ๊บคือติดพิษเอาเอาง่ายๆอ่า อ่ะ บอกวิธีการก่อนว่า เพราะจริงมันมี item ซ่อนอยู่นะแต่มันแบบ ไม่โชว์ อยู่ไหนวะ อ่ะเนี่ย หอยหอยหอย อย่าคิดว่าหอยอื่นนะโอเค นี่ spawn นะ spawn ก็คือเป็น ฟองน้ำนะพอเวลาเราทุบมันก็จะได้เออนี่ พิษ พิษ of spawn ก็คือพอเอาไป craft ปุ๊บมันก็จะได้อย่างนี้นะครับอ่ะนี่ ส่วนนี้ก็หอยหอย หอยหอย ต้องใช้ pickaxe ขุดเท่านั้นนะมันถึงจะ drop เอิม ใช้ pickaxe เท่านั้น pickaxe pickaxe เออ เอ้า bug อันนี้เขาเรียกว่า bug นะเนี่ย อ่ะ นี่ มันก็จะ drop เป็นแบบเอาไว้ไปตั้งโชว์ได้นะ แบบใส่ไว้ใน item frame อะไรเงี้ย อืม เอิมแล้วมีอะไรอีกเนี่ย แนะนำ item คือเราขอเล่นสดนะ แบบ สดๆเลยอ่ะ นี่นี่พอจับ พอจับพวกปลาพวกอะไรได้ มันก็จะเป็นแบบ item แบบเนี้ยอ่ะ สร้างบ่อน้ำแป๊บหนึ่ง โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เราลองปล่อยปลาปล่อยอะไรไปดูก็ได้ อ่ะ ปลาหรืออะไรพวกนี้มันก็จะอยู่แบบโอ้สันติสุขนะครับนี่ เต่าด้วย อ่ะ แคบปู พวกนี้มันก็จะ เอ๊ะ ปูมันลอยน้ำหรือดำน้ำอ่ะ อ๋อ มันคือมันอยู่ได้หมดมั้ง ส่วนเมทะเลอันอันนี้ไม่ได้ไม่ทำอะไรเรามั้งมั้งนะ ไม่ทำอะไรเรานะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ปลาวาฬโอ้ปลาวาฬใหญ่ไปไหม เออใหญ่จริงด้วย เออ เออ เอ้า อยู่ได้แล้วนี่หว่า โอ้โห ไอ้เนี่ยมันป๊อกป๊อกอะไรนะไม่เข้าใจ เอาเอาปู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  ปูเอาหาย เอาปูเอาปูหายเว้ย เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ นี่ข้าปูเงงเงงงงงงเอาตายซะละ เออ ดำน้ำไม่ได้ครับสิง ส่วนปลาวาฬนะ เวลาเราตีมันก็อาจจะ drop ปลาตัวใหญ่ ไหนวะ นี่ไง โอ้ได้นิดเดียวอ่ะ โอเค ปล่อยปลาลงไปดีกว่านะครับ ชุบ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  ยิ่งอยู่เยอะๆมีความสุขนะครับ นี้เลี้ยงปลาเงมเงมงามงามคาดว่าน่าจะเอาแบบเอามาเล่นในหนึ่งจุดเจ็ดนั้นหนุกดี <laughs> ว้ายเริ่มแหลกเว้ย อ่ะ อันนี้คือ fishing net นะครับ ซึ่งวิธีการ craft มันก็ได้ตามนี้ คือต้องได้ขาปูมาก่อน ส่วนนี้ก็ ต้องใช้เพชรนะ โอ้โห อย่างเปลือง มาก ถามว่าถ้าเรา ก็คือวิธีการจับมันให้เราคลิกขวาที่ตัวม็อบนะ ชึบ ก็จะได้มาได้ manta ray มาหนึ่งตัวนะครับ จับปลาได้หนึ่งตัว ปลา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 ตาทาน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 อ้าว อ้าว อ้าวพังเลย โอเค ส่วนนี้ reinforce นะครับ ก็ไว้สำหรับจับตัวอะไรตัวใหญ่ๆนะ อย่างเช่นจับเต่าจับอะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่ในเต่าละเดิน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  หมดยัง หมดแล้ว โอเค ซึ่งมันจะ stack ได้แค่ เออ แปดตัวนะครับ โอเค แล้วแล้วเราก็สามารถเอามาปล่อยได้อีกก็ได้นะครับ นี่จับก็ได้ แต่คือไอ้ตรงนี้มันก็จะเสียไปด้วยนะครับ อ่ะ ปล่อยปลา <laughs> เลี้ยงปลาแบบโอ้ยมีความสุข ตื่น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 อ่ะ โอเค ซึ่ง shark นะครับ shark อันนี้ อันนี้ปลาฉลามนะ shark shark ว้าว <laughs> ไอ้บ้า เออ ซึ่งถ้าถ้าเราไปในนี้นะอ่ะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะเติมเราเหมือนกันนะฉลาม มันก็จะกัดคนเหมือนกันมั้ง อ่า นี่ มันก็เติมเราละ ตื่นตื่นอ้าว อันตรายนะครับ อ่ะ ฉลาม เออ มันก็จะกินปลาทั้งในนี้ด้วยนะครับ แบบกินแล้วมันก็ drop drop เป็น item ปลาธรรมดานะครับ อ่ะ ให้เราทำการฆ่ามันนะครับ มันถึงจะ โอเค ม็อบตีกันด้วย อ่า โอ้ปลาตายยากเว้ย เอาหาย หาย คาดว่า หนึ่งจุดแปด น่าจะเพิ่มม็อบใหม่นะ เพราะไปนั่งนั่งดูมาแล้วมันเหมือนกับ เขาเพิ่มอะไรวะคำสั่งใหม่มาด้วย block data แล้วก็อะไร import adventure mode อะไรอีกไม่รู้ แล้วก็ประตูสามารถ stack ได้ หกสิบสี่ อัน ประตูอะประตูธรรมดาของ Minecraft อยู่ไหนวะ เอาหาย เนี่ย สามารถ stack ได้ หกสิบสี่ อัน แล้วเวลาเรา craft โอ้ย แล้วเวลาเรา craft นะ มันก็จะได้ได้ออกมาสามอันนะ โอ้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะอ่ะ <laughs> เฮ้ย พูดอัปเดตไปทีนี่ก็เกือบนาทีนึงแล้วมั้ง เออ ปล่อยไปมีความสุขงี้ <laughs> เงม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  เอ้ย เดี๋ยวเรากินอันนั้นก่อนดีกว่านะ กินอะไรวะ เออ item หาย นี่นับ Water Pearl เอ้า แล้ว แบบ enchant อ่ะ เนี่ยมันไม่โชว์อีกละ โอเค เมื่อเรากินเข้าไปนะ มันเพิ่มสองหลอดบวกกับเอ่อ night vision นะครับ แล้วก็ water breath นะครับ เราสามารถอยู่ในน้ำได้นานพอสมควรนะครับ โอเค เลี้ยงปลาต่อเงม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  สามารถจับปลาฉลามได้ด้วยไอเนี่ย จะมาเลี้ยงอันนี้ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าตัวอะไรตกน้ำแล้วมันจะเติมไหมวะ ดูดิ ขอดูก่อน เออ ฉลาม ฉลาม shark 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 เอ้ย อันแค่นี้ปลาวาฬจับปลาวาฬเนี่ยมันก็ไม่เข้าใจเลย โอ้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 เฮ้ย เพ่เพ่ ไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นจ้ะ ไปนู่น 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 เอาเอาเอาแม่งยิ่งถอยหลังเลย เอาเฮ้ยเฮ้ย ไป ลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะ เออ ตาย ลงน้ำ ลงดิ เอาตายซะงั้นเลย อู้ shark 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 อ้าว เอามาหลายๆตัวเลย จะได้ไม่ต้องมีปัญหา เออ จบ โอเค อยู่บนบกมึงทำอะไรกูไม่ได้นะ <laughs> โอเคอะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าพอเราหย่อนตัวอะไรลงไปแล้วมันจะกัดไหมอะไรเงี้ยอะอย่างเช่นเอาตัวเออ แมกมาแล้วกัน เพราะแมกมามันมันไม่รอดในน้ำหรอก กินเลรอความตาย หืม ตายแล้วเหรอ ไม่น่าใช่ละสลามก็ได้ อ้าวอ้าวแสดงว่ามันถ้าจะกัดจริงด้วยนะโอเค เอา เอ่อ เชิญตามสบายจ้ะ ไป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 ยุ่งดื้อดื้อ เงย เดี๋ยวปะจับตกน้ำเลย อ้าวเฮ้ย ฉลาม มันขึ้นมาบนบกเฉยเลย ฉลามลงไปเออลงไปเออ อะไรกับฉลามมันไปเออนั่นแหละ เออนั่นแหละเออกัดไปอ่าโอเคสรุปก็คือ มันกัดม็อบด้วยนะอ่ะเรากินเลสติงไปถามว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ย แอะมือ โอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวมอสเออมหาสมุทรมหาสมุทรสมุทรอยู่ไหนวะอยู่นี่เออปุ๊บ <laughs> โอเค ก็โอ้เป็นกับดักได้เลยเนี่ย โอ้ใช้ได้นะมอนี้อ่ะแต่เสียงเดียวไม่มีไฟล์ config อ่ะเออเซ็ง บางคนงงอะไรเออ อ่ะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้คือตัวผมจะไม่เข้าเซิร์ฟนะ เออ ถ้าเซิร์ฟไหนเจอตัวปลอมก็ทำการแบนได้ทันทีนะครับคือเซิร์ฟจะไม่เล่นละช่วงนี้ติดทำ mod ครับ ไม่มีเวลาว่างเข้าเซิร์ฟหรอก เว้นแต่เป็นกรณีพิเศษ ถามว่าจะเข้าตอนไหนอะ ไอ ดี ไหนอะไม่รู้นะครับจะสุ่ม ไอ ดี ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะ ชีวิตจะคิดไม่ออกเออ โอเคอะจบอย่างเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้